สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเพชรศิลา ว.อุรชาครับ
วันนี้ก็ เบาแล้วน้ำหนักแล้ว
ครับ
มีคิวที่จะขึ้นชั้นเลย
ครับ
ชกกับใครครับ
พี่โชคพันล้านครับ
ชกน้ำหนักพิกัด
115ครับ
115แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยมีชื่อติดลุ้นยอดมวยของกกทครับ
ครับ
กับการชกไฟนี้ครับ115 ปอนด์ใช่ไหมครับ
ครับ
เรามีความกังวลและกดดันอะไรไหมที่จะเจอกับนักชกรุ่นพี่อย่างโชคพันล้านนะครับ
ก็ไม่มีอะไรครับ ร่างกายพร้อมใจพร้อมครับ
กดดันไหมแล้วมีชื่อถือว่าเป็นไฟท์ที่สำคัญอีกหนึ่งไฟท์ของเราเลยนะเพราะว่ามีผลแพ้ชนะนี่เกี่ยวกับการตัดสินยอดมวยกกทปีนี้เลย
ครับ
เราคาดหวังอะไรกับการชกไฟต์นี้ไว้บ้างครับ
ก็ คาดหวังครับ ถ้าชนะได้ก็ ต้อง มีลุ้นในชื่อต่อไปครับ
เพราะว่าถ้าชนะได้คือว่า เส้นทางลุ้นสู่ยอดมวยนี่น่าจะไม่ใช่เรื่องยากเราวางเกมวางแผนอะไรไปสู้กับนักมวยรุ่นพี่อย่างโชคพันล้านนะครับ
ฝีมือครับ
ฝีมือตามสไตล์ของเราครับ
เรื่อยๆไปก่อนครับ
เตรียมแข้งซ้ายไว้เตรียมลูกแพรวพราวไว้
ครับ
ตอนทางด้านโชคพันล้าน เราคิดว่าอาวุธไหนของโชคพันล้านนี่ที่ทำให้เรากังวลนะครับไฟนี้
น่าจะมีเข่าฟันศอก
ลูกเดินจับในตีของโชคพันล้านแต่ว่าที่ผ่านมาเราเองก็เจอกับนักมวยเบอร์ต้นๆอย่างสถานเมืองเล็กอย่างแพรวพราวคิดว่าเกมการชกนี่มันต่างไหมอย่างสถานเมืองเล็กกับแพรวพราวเป็นมวยเดินบู๊ดุดันต่างกับที่โชคพันล้านเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับ
ครับ ก็ต่างครับ
ต่างกัน เราคิดว่ามันจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในการชกไฟนี้ไหม
ก็ไม่เป็นครับ
เราก็เตรียมแผนไว้เป็นอย่างดีไฟนี้เราเก็บตัวฟิตซ้อมกี่วันครับ
ครับ ก็ 3-4 อาทิตย์ได้
ตั้งแต่ชกกับสถานเมืองเล็กไฟวันนั้น ก็พัก
ครับ
2-3 วันก็เข้าค่ายซ้อมต่อเลย
ซ้อมต่อครับ
น้ำหนักเป็นไง115เป็นไงมีปัญหาไหม
ก็ ไม่มีปัญหาครับ
ทำกี่โล115
4-5 โลครับ
4-5 โลเสี่ยฟิวมีอาชีพไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
พี่ว่าน่าจะมีแน่นอนนะ
ครับไฟที่แล้วก็ให้ทองบาทหนึ่งครับ
ไฟทองไฟที่แล้วได้ทองบาทหนึ่งแล้วไฟนี้มันสำคัญยิ่งกว่าไฟที่แล้วนะชนะเส้นทางสู่ยอดมวยนี่สายเลยว่าง่ายแล้วก็ขึ้นชั้นเจอกับ นักมวยแนวหน้าอย่างโชคพันล้าน
ครับ
น่าจะมีอาชีพมากกว่าไฟที่แล้วแน่นอนครับ
น่าจะมีครับ
เรา คิดไหมว่าเกมจะออกมาในรูปแบบไหนกับการเจอโชคพันล้านนะครับ
ก็น่าจะสูสีครับ
แน่นอนเขาต้องเดินจับในตีเราแน่นอน
ครับเดินจับ
เราก็พี่พรมงคลเตรียมแก้เกมไว้ยังไงบ้างลูกไหนที่เราคิดว่าจะไปหยุดการเดินจับในของโชคพันล้านนะครับ
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
ไฟนี้บอกไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับ
คือว่ามีลูกทีเด็ดแน่นอนแต่ว่าขอให้ไปติดตามบนเวทีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ครับผม ก็ 100% แล้วครับ
100% คิดว่าปีนี้นี่เรา น่าจะคว้ารางวัลยอดมวยได้ไหมในความรู้สึกเรา
แม่น
ในใจลึกๆ
ในใจก็หวังครับแต่ก็ไม่น่าครับก็มีพวก
ในใจก็หวังลึกๆแต่ว่าแล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่โชคของเราใช่ไหม
ครับ
เอาละครับน้องสุดท้ายนี้น้ำหนักเกินอยู่กี่ปอนด์ครับวันนี้
วันนี้เหลืออยู่4 โลครับ
4 โลก็สบายๆปกติทุกไฟต์อยากถึงแฟนคลับ FC ที่จะตามเชียร์เราในวัน พฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ
ก็ฝากติดตามผลงาน ของค่ายมวยว.อุรชาด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ฝากถึงคนที่อยากให้เราไปถึงยอดมวยปีนี้ครับ
ก็ขอขอบคุณที่ติดตามเชียร์มาตลอดครับไฟนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมน้องขอให้โชคดีครับ
ครับ